สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเก็บผักสลัดนะครับ นี่ เรดคอรัลนะครับ ย้อนแสง ไอ้พวกนี้มันเป็นใบจุดครับ แต่ว่าก็ลอกใบจุดออกก็กินได้อยู่พี่น้อง มันถืกน้ำฝนหลายเนาะ เก็บไปฝากเขาเจ้านะครับ นี่ฮากมันปวดนะ เห็นบ่ เรดคอรัลนะครับ นี่ฟินเลย์ โอ้ ใบจุดแฮงพี่น้อง พอกินได้อยู่อันนี้ ไปลอกๆ ใบออกเอา มันบ่ได้ฉีดสารเคมีนะครับ บ่ได้พ่นสารเคมีป้องกันราป้องกันหยัง มันก็ขึ้นตามธรรมชาติมันแหละครับ มันถืกน้ำฝน เบิ่ง ตามต้นเต็มกะละมังน้อย อันนี้แหละ อันนี้ผักกาดหอมอิตาลี แซ่บนะอันนี้ ปอกใบเอา อันนี้เรดโอ๊ก เอานี่นะ นี่ ต้นบานๆ เพอเวอร์อยู่ นี่ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่กะละมัง อันนี้เดี๋ยวล้างได้อยู่ เพาะใหม่อยู่นี่ หน้าหนาวนะครับ ฤดูปลูกผัก ต้น ว้าว ฮากขาวจั๊วะนะครับ อันนี้มันทนนะครับพี่น้อง ว่าเป็นใบจุดเสย ทนฝน โอเค ได้ละ เรียบร้อย ของฝากนะครับ